หวานใจคนใหม่ของหนุ่มบอย ปกรณ์เปิดตัวหวานใจคนใหม่บอย ปกรณ์ดีกรีเป็นถึงนางเอกคนดังค่ะสุดแซ่บค่ะบอย ปกรณ์ออกปากชอบนางเอกเดียน่ากลางรายการตีท้ายครัวเพื่อนฝูงพี่น้องเชียร์บอกว่าน่ารักดีฝ่ายหญิงเนี่ยออกอาการเขินเบาๆแหละหลังถูกเต๋อแซวระหว่างให้สัมภาษณ์ค่ะหลังจากพระเอกอารมณ์ดีอย่างบอย ปกรณ์เปิดใจว่าชอบสาวเดียน่านางเอกรุ่นน้องกลางรายการตีท้ายครัวทำให้น้องชายต่างยิ้มพร้อมกับบอกว่าน่ารักซึ่งบอยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเคยเล่าให้เกตวรินฟังคนเดียวไม่นึกว่าจะถูกเปิดเผยล่าสุดเดียน่าได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางครอบครัวบันเทิงออนไลน์ช่อง 3 เจ้าตัวรู้แล้วก็บอกว่าออกอาการตกใจเบาๆพร้อมกับบอกพี่บอยเนี่ยไม่ได้มาจีบอะไรและก็ได้ส่งข้อความมาขอโทษที่อาจจะทำให้เสียหายและบอกว่าสนิทกันแล้วก็คุยกันในเรื่องซีรีส์เกาหลีช่วงโควิดที่ผ่านมาคือต่างคนก็ต่างชอบคือพี่เขาเองก็ชอบนางเอกตัวเราเองก็ชอบพระเอกระหว่างที่เดียน่าให้สัมภาษณ์ตอนอยู่กองถ่ายนั้นก็มีเต๋อฉันทวิชช์ได้ยินพอดีละค่ะก็มีการเอ่ยปากแซวว่าบอย ปกรณ์เนี่ยไปหาที่สตูมันยังไงกันและแซวอีกค่ะระหว่างที่เขานั้นกำลังจะบอกเลยค่ะว่าประเด็นทั้งหมดยังไม่เกี่ยวกับที่เต๋อจุดไฟสุมเท่านั้นละค่ะจะเป็นคู่รักป้ายแดงของวงการบันเทิงหรือเปล่าแซวแรงเชียร์แรงกันขนาดนี้จะขึ้นหรือไม่รอติดตามกันค่ะ